วันนี้พวกเราจะพาทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันหนีออกจากโถส้วมยักษ์กันนะ
นั่นคุณ Skibidi Toilet นี่นาพี่ฝน
ใช่แล้วคุณ Skibidi Toilet แล้วที่สำคัญนะใครที่สามารถหนีออกจากโถส้วมยักษ์ได้เป็นคนแรกแล้วก็เราจะสามารถได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน
มีเงินรางวัล หนึ่งหมื่นห้าพัน ด้วยเหรอเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนกันแน่นะพวกเรา
หนึ่งหมื่นห้าพัน พี่ฝน
หนึ่งหมื่นห้าพันอย่างนั้นเหรอ
งั้นไปเลยนะอ้าว
เดี๋ยวก่อน หายไปไหนแล้วนะ
อ้าว อ้าว ข้างล่างเป็นกระจกเหรอ
ใช่ข้างล่างเป็นกระจกแล้วที่สำคัญนี่คือโถส้วมยักษ์ด้วย
นี่เราอยู่ในโถส้วมยักษ์งั้นเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเอออันนี้เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้หล่นอันนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วต้องกระโดดไปอันทางซ้ายก่อน
เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางพวกเราจะต้องมีผู้เล่นคนอื่นที่ยกตัวอย่างให้เราดู
นั่นไงเพื่อนไปแล้วเห็นเปล่า
จริงด้วยแฮะ
ไปเลยพี่ฝน
เพื่อนบอกว่า ไปอันนี้ไม่ได้ไง
อืมใช่แล้วไปอันนี้ไม่ได้พี่เอกกระโดดให้ดูเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวก่อนเพื่อนกำลังจะบอกอะไรเราบางอย่าง
เขาบอกว่าให้ใช้วิธีการกระโดดแล้วก็กระโดดกลับมา
กระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับอย่างนั้นเหรอ
ตามเพื่อนเลยดีกว่าง่ายกว่าเยอะ
อ่ะใช่แล้วตามเพื่อนเลยง่ายกว่ากันเยอะเลยพวกเรา
แล้วอันนี้ต้องกระโดด เอ้า
นี่ไงมาได้แล้วพวกเรา
อันต่อไปกระโดดไปทางไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวตามไปนะพี่ฝนนะ
ดูเหมือนว่าเราจะต้องใช้เออความจำด้วย
แล้วใครจะไปจำหมดนะขึ้นไปถึงข้างบนเลยนะ
จำไม่ได้แต่แบบว่าตอนนี้มีเพื่อนของพวกเราเนี่ยเข้ามาเล่นในแบบนี้เยอะมากๆเห็นเขาบอกว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ถึงหนึ่งร้อยคนด้วยกัน
ร้อยคนเลยเหรอ
ใช่ในแมปนี้สามารถเล่นได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยคน
มาเลยมาเลยมาทางนี้ เอา
หล่นไหมอ่ะ
เกือบไป
ไม่หล่นพวกเรา
นี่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 เออ
อ๋อกระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับแบบนี้นี่เอง
ใช่แล้วแค่เอาตัวมาโดน อ้าวนี่อะไรเนี่ยพี่ฝน
มีโดรนด้วยอย่างนั้นเหรอ
มีเพื่อนเป็นโดรนอยู่นะ
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้เราจะต้องไปรับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นเออเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
ได้เลย
มาใหม่หลายรอบแล้ว
ต้องวิ่งทางไหนก่อนนะ
จำไม่ได้
อ่าแล้วก็ทางนี้ต้องสลับกัน
ทางไหนนะหาไม่เจอ
นั่นแหละอันสีเขียวแล้วกันสีฟ้า
สีเขียวแล้วก็สีฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอันนี้จะต้องขึ้นอันที่สองก่อน
เดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกัน
ไม่หล่นลงไปอีกแล้วเหรอ
ใช่หล่นลงไปอีกแล้ว
หล่นกันบ่อยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเราจะต้องใช้ความจำเพราะว่าเนี่ยนะด่านเนี่ยเราจะต้องไปให้ถึงจุดที่แบบว่ามันสูงมากๆเลย
จุดที่สูงที่สุดเลยงั้นเหรอ
ใช่อ๋อนี่มีเพื่อนหนึ่งคนที่เขาสามารถจำได้แล้วก็ไปไปได้พวกเรา
ไปได้เลยเหรอพี่ฝน
ใช่ไปได้เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะตามเพื่อนไป
แล้วพี่เอกยังขึ้นไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนตามเพื่อนไปก่อน
พี่ฝนขึ้นไปก่อนได้เลยนะ
ตามผมมาทางนี้ได้เลยนะครับวันนี้ผมจำได้ครับ
นั่นไงผมบอกแล้วว่าจะต้องไปอันที่สองเขาก็กระโดดไปอันที่หนึ่งเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอันไหนอ่ะ
อันต่อไปต้องไปทางนี้นะครับ
พี่เอกมาแล้วเหรอ
มาแล้วมาแล้วเพื่อนกลับมาช่วยเนี่ย
นี่มีคุณแมวเหมียวมาเล่นด้วย
แมวเนี่ยนะ
ใช่คุณแมวเหมียวมาเล่นกับพวกเรา
ไปทางไหนต่อเนี่ย
นี่ไงตามเพื่อนคนนี้ไปคนนี้เก่งจังเลย
จริงเปล่า
จริงคนนี้กระโดดเก่งมากและที่สำคัญนะเขายังไม่พลาดเลย
เออผมก็ตามเข้ามาเหมือนกันนะครับ
นี่ไงเคล็ดลับก็คือกระโดดไปแล้วก็กระโดดกลับมา
อ๋อถ้าอันไหนที่มันแตกแล้วก็กระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
แบบนี้นี่เอง
เอาล่ะเข้าใจแล้วกว่าจะเข้าใจนี่ก็ครึ่งคลิปแล้วพวกเรา
นี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะกระโดดไปให้ดู
ทางไหนอ่ะ
ทางนี้เลยครับ
นี่ไงพวกเราสีฟ้า
ต้องไปทางซ้ายหรือเปล่านะ ฮะ
นี่เลยสีขวา
สีขวาอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนไม่ใช่
ทางขวาไม่ใช่สีขวา
เดี๋ยวทำไงอ่ะ
พี่เอกว่าพี่ฝนเนี่ยเริ่มสับสนแล้วมาทางนี้เร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเอ้า
เอา
หล่น หล่น
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่ ไปไหนแล้วไปไกลเลย
เริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย
เริ่มใหม่เลยเหรอ
คือว่าอย่างนี้นะครับเราต้องกระโดดไปข้างหน้าก่อนแบบนี้
กระโดดไปข้างหน้าแล้วก็กระโดดกลับมานี่อันนี้มั่นใจสีเขียว
ใช่แล้วล่ะครับกระโดดดูสักสองครั้งถ้าไม่แตกก็กระโดดไปยืนได้เลย
เอาแล้วนะพี่ฝนจะกระโดดต่อไปตอนนี้มีคุณแมวเหมียวมาเล่นเป็นเพื่อนแล้ว
เหมียว
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนี่เพื่อนนายหรือเปล่า
น่าจะไม่ใช่เพื่อนฉันนะ
ฮะเดี๋ยวมีคุณโดรนกำลังจะมาบอกว่าให้มาทางนี้
ผมจะลงไปรับคนข้างล่างแล้วนะครับ
เดี๋ยวก่อนโดรนนั่นคือเพื่อนเราอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับ
ดีจังเลยถ้ามาเยอะๆแบบนี้เราสามารถผ่านด่านไปได้อย่างแน่นอน
พี่ฝนรอด้วย
อยู่ไหนแล้วนะ
อยู่ชั้นที่สอง
อยู่ชั้นที่สองอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
มาเร็วเข้า เดี๋ยวตอนนี้พี่ฝนจะกระโดดล่วงหน้าไปก่อนก็แล้วกัน
อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอมองดูก่อน
มาเร็วเข้า
อืมอยู่ต้องชั้นที่ห้า
นี่ไงนี่ไงพี่ฝนกระโดดไปแล้วตอนนี้เราจะต้องเอาตัวรอดเองก่อนซะแล้วล่ะนะ
ได้ไหมล่ะ
พอได้อยู่
เหยียบเลย
เหยียบแล้วนี่อันต่อไปสีเขียว
ได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่ก็ไปดิ
ได้อยู่ได้อยู่แล้วก็จำไม่ได้แล้วด้วยว่าไปทางไหนมามั่ง
แย่แล้วต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกแล้ว
ต้องกลับมาเริ่มใหม่เหรอ
ลืมอ่ะ
ใช่พี่ฝนก็ลืมเหมือนกันนี่นี่อันนี้ไปไม่ได้
เดี๋ยวดินสอมาจดก่อนนะ
มาเร็วเข้า
<laughs> กว่าจะขึ้นมาได้
มาทางนี้สีน้ำเงิน
<laughs> ต้องจดกันเอาไว้เลยเนี่ย
มาเร็วมาเร็วสีน้ำเงินอันนี้มาได้
รู้แล้วว่าสีน้ำเงินแต่ว่าน้ำเงินซ้ายหรือขวา
นี่ไงอันนี้ไงที่กระโดดอยู่นี่ไง
อันนั้นน่ะเหรอ
ใช่มาเร็ว
ไปเลย
ไปเลยนะ สีชมพูไหนอ่ะ
อันนี้แล้วกัน
เดี๋ยวก่อนระวังเดี๋ยวจะหล่นลงไป
มาดวงล้วนๆมา
มาเร็วเข้า
นี่ตามมาเลย
สีส้มเหรอ
ก็สีส้มมาแหละสีเหลืองนะ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นมีโดรนเต็มไปหมดเลยพวกเรา
ไหนโดรน
นี่ไง
อ้าวรอด้วย
ว้าวดีชวัดเพื่อนโดรนเราเราบินมาส่งที่นี่นะ
แล้วพี่เอกจะไปยังไงเนี่ย
เอามาไม่ถึงเหรอ
ก็ไม่รู้ว่าอันไหนมั่งอะดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนช่วย
ช่วยได้ด้วยเหรอ
นี่ อันนี้สีเขียวมาไม่ได้
ก็ได้แค่อันแถวๆนั้นนะนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวมาด้วยกัน
ของพี่เอกว่าหล่นแน่เลยมันโดดยากตรงเนี้ย
ไม่หล่นหรอก
ได้แล้วหนึ่งอัน
ได้แล้วได้แล้วสีเหลืองมาได้หรือเปล่า
นี่น้ำเงินแล้วก็ชมพูอ้อ
เอา หล่นเหรอ
เริ่มใหม่อีกแล้ว
มาตั้งไกลไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนขอไปเก็บเงินรางวัลก่อนก็แล้วกัน
เขามีเงินรางวัลให้ด้วยเหรอพี่ฝน
ใช่นี่ไงเงินรางวัลได้มาแล้ว
ดีจังเลยนะ
นี่ไงด่านแรกนี่ ครึ่งด่านเขาให้เจ็ดพัน
ให้เจ็ดพันเหรอ
เนี่ยตอนนี้มีโดรนมารับแล้ว
ดีจังเลยของพี่ฝนมีโดรนมารับด้วย
ใช่มีเพื่อนเนี่ยเขามารับเราแล้วเขาจะไปส่งที่ไหนก็ไม่รู้
ผมมารับเพื่อนผมนะครับ
อ้าวไม่ได้มารับพี่ฝนเหรอ
เออพอดีเพื่อนผมเขายืนนิ่งๆอะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอ๋อนี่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 คนนี้คนนี้
ปล่อยเขาไว้นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวผมขึ้นไปส่งข้างบนนะครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะพาไปทางนี้นะครับเร็วดี
พี่เอกมีเพื่อนพาพี่ฝนมาส่งนะ
พี่เอกยังกระโดดไม่ผ่านบันไดขั้นที่สี่เลย
อยากจะบอกว่าอย่างสูงเลย
เขาเขาขึ้นไปส่งได้เลยเหรอ
ใช่เขาพามาส่งได้เลย
ดีจังเลย
นี่ด้านบนมีเงินรางวัล
มีเงินรางวัลเยอะไหม
เยอะมากเลยเป็นกองภูเขาเลย
กองภูเขาเลยเหรอ
ใช่เป็นกองภูเขาเลยขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะลงไปรับเพื่อนๆคนอื่นก่อน
อ๋อเขาบอกว่าเขาจะลงไปรับเพื่อนๆคนอื่นด้วยนะ
แล้วพี่เอกก็กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนให้โดรนไปรับพี่เอกก็แล้วกัน
ให้โดรนลำไหนมารับพี่เอกไปอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีหลายลำ
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ไหนอะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
ของพี่เอกอยู่ขั้นที่สองเนี่ย
อยู่ตรงบันไดเนี่ยเหรอ
อยู่ดีๆก็มีคนใจดีพาขึ้นมาส่ง
อ๋อแสดงว่าเป็นโดรนคนเมื่อกี้แน่นอนเลยเขาบอกว่าเขาจะไปรับเพื่อน
จริงหรือเปล่า
นี่ไงมาถึงแล้ว
มาแล้ว
ดีใจจังเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นครับเดี๋ยวหล่นครับ
นี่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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็วเข้า
อยู่นั่นไงเพื่อนผมอยู่ตรงนั้นไปส่งที
อยู่ไหนอ่ะ
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้วขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่พาเพื่อนมาส่ง
เพื่อนเขาพาตรงขึ้นมาบนนี้เลยพี่ฝน
ดีจังเลยนั่นเงินรางวัลที่เราจะได้รับ
ได้เงินรางวัลมาแล้ว
ดีชะมัดเงินเอาอย่างนี้เงินรางวัลที่เราได้รับมาพี่ฝนจะไปซื้อโดรน
พี่ฝนมีตังค์เท่าไหร่แล้วอ่ะ
มีอยู่สี่หมื่น
ทำไมของพี่เอกได้แค่สองหมื่นเองอะ
พี่ฝนมีสี่หมื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ฝนจะรับโดรนแล้วก็จะพาเพื่อนไปส่งด้านบนบ้างอะนะ
ก็คงจะได้แค่สองหมื่นละเพราะว่าพี่เอกน่ะไม่ได้แวะตรงกลาง
นี่ไง ได้แล้ว
ไหน
นี่ไงพี่ฝนกลายเป็นโดรนแล้ว
อ้าวแล้วตัวเราทำไมยืนนิ่งๆอ่ะ
ก็เรากลายเป็นโดรนไง
อ๋อ
เราสามารถบินได้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปรับเพื่อน
โอ้โหกลายเป็นแมงปอไปซะแล้ว
นี่นี่นี่เพื่อนมาทางนี้เร็วอันนี้ไปไม่ได้อันนี้ไปไม่ได้
ปัญหาเดียวคือ
คือ
พี่ฝนเป็นโดรนลำไหนเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> เพื่อนกำลังตามมา
อ๋อทุกคนเหมือนกันหมดเลยอ่ะ
ใช่เป็นโดรนเหมือนกันหมดเลยเอาละตอนนี้มีเพื่อนมีเพื่อนมาแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะพาเขาไปส่งด้านบนนะ
พี่ฝนอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ชั้นไหนก็ไม่รู้
ของพี่เอกอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะ
นี่ตอนนี้พี่ฝนกำลังพาเพื่อนสองคนไปส่งด้านบน
เพื่อนสองคนเหรอตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่ไงสีเขียวสีฟ้ามาเลยเพื่อนจะได้ไม่เสียเวลาเนี่ยขึ้นมาด้านบนได้เลยเดี๋ยวพี่ฝนจะพาไปส่งนะ
อันเนี้ยพี่ฝนแน่เลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่ฝน
นี่ไงเนี่ย
อันนั้นพี่เอกเหรอ
นี่ไงบินอยู่เนี่ย
<laughs> เอาเป็นโดรนเหมือนกันเหรอ
ก็ซื้อโดรนมาแล้วเนี่ยอ้าวเพื่อนหล่นเลยอะ
อ้าว เพื่อนหล่นลงไปมัวแต่คุยกันอยู่
เราบินขึ้นมาเลยไม่ได้เหรอ
เราบินขึ้นไปเลยไม่ได้งั้นเอาอย่างนี้เราจะต้องพาเพื่อนไปด้วยพี่เอกไปเป็นเพื่อนก่อนก็แล้วกัน
งั้นเดี๋ยวกลับมาเป็นคนเหมือนเดิมกันแหละ
อ่ะเดี๋ยวพี่ฝนพาไปส่ง
ไปเลย
ไปเลยนะรอบเดียวแล้วก็ขึ้นด้านบนได้เลย
จริงๆก็ขึ้นไปเลยไม่ได้เลยเหรอ
ขึ้นได้ไหมอ่ะ
ขึ้นยาวเลยทีเดียวอ่ะ
ยาวไปเลยนะ
อ๋อนี่เลยขึ้นเลยแบบนี้เลย
อ๋อแบบนี้เลยนะ
อ๋อตรงนี้เขาเป็นโอ้โหนี่เราอยู่ในโถส้วมอ่ะเนี่ย
ใช่เราอยู่ในโถส้วมยักษ์แล้วที่สำคัญนะถ้าเราชนะการแข่งขันนี้เราก็จะมีตังค์
นั่นไงโถส้วมยักษ์จริงๆด้วย
เห็นไหมบอกแล้ว โถส้วมยักษ์ของจริงเลย
แล้วทำไมมีโถส้วมยักษ์มาตั้งอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่ท้องฟ้าเนี่ย
อ้าวก็ก็นี่ไงก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นการแข่งขัน
อ๋อแข่งขันวาร์ปมาแข่งขันกันที่นี่เฉย
ใช่มาเร็วเข้าเดี๋ยวพี่ฝนพาไปส่ง
ๆก็ดีนะพอมีโดรนปุ๊บก็ชนะได้อย่างรวดเร็วทันที
ใช่ชนะได้อย่างรวดเร็วนั่นไงเส้นชัย
งี้ถ้าเรามีเพื่อนที่เป็นโดรนอยู่แล้วเราก็เข้าเส้นชัยเลยดิ
ถูกต้องเลย
โอ้โหแล้วตอนแรกมาเราไม่มีใครเลย
เราไม่รู้เรื่อง
เรากระโดดเรายังหล่นเลย
<laughs> เราไม่รู้เรื่องอ่ะ
สวัสดีครับเพื่อน
ไม่มีใครขึ้นมาเลย
ๆนั่นน่ะสิไม่มีโดรนแล้วหรือไงนะ
ไม่เป็นไรก็เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวเราไปรับตังค์กันก่อนดีกว่า
รับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
รับตังค์ได้อีกอ่ะ
ยังรับได้อีกเหรอ
ใช่ยังรับได้อีกเดี๋ยวคราวนี้พี่เอกไปเป็นโดรนมั่งพี่ฝนจะบินขึ้นไป
นี่ไงแบกเพื่อนมาอีกต้องสามคนเห็นเปล่า
สุดยอดไปเลยคราวนี้มีเพื่อนมาอย่างเยอะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมาไม่ทัน
อ้าวแล้วเพื่อนไปไหนล่ะ อ้าวอ้าวอ้าวพี่ฝนระวังระวังระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 เพื่อนก่อนรอ
รอเพื่อนอยู่นี่ไง
อ่ะรอรอเพื่อน
อ้าว
เพื่อนหล่น
เพื่อนหล่นไปแล้วไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวพาขึ้นไปแค่สองคนก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเพื่อนมาใหม่เดี๋ยวเพื่อนมาใหม่
โดรนที่เราเป็นอยู่เนี่ยเราสามารถพาเพื่อนขึ้นมารวมๆกันได้กี่คนน่ะ
อืมน่าจะร้อยคนได้หรือเปล่า
ร้อยคนเลยเหรอแต่ที่เห็นเห็นเมื่อกี้ก็สามคนเข้าไปแล้วนะ
งั้นเอาอย่างนี้นะตอนนี้เราจะต้องพาเพื่อนของเราไปส่งก่อนดีกว่านะ
ฉันมั่นใจเลยว่าได้แค่สามคนน่ะ
ทำไมอ่ะพวกปีก
ก็มีใบพัดอยู่แค่สามทางเอง
อ๋อเออใช่อ้าวพี่ฝนหล่น
เอาแล้วพี่ฝนไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
กลับมารับแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนไปกับเพื่อนก็ได้
อ้าวแล้วขึ้นไปกับเพื่อนคนอื่นแล้วเหรอ
ใช่เนี่ยมีเพื่อนมารับเพื่อนใจดี
งั้นเดี๋ยวพี่เอกรับเพื่อนคนนี้ขึ้นไปแทน
อ่ะได้เลยได้เลยนี่สุดยอดไปเลยมีเพื่อนใจดีเยอะแยะมากมายแล้วตอนนี้พี่ฝนก็ได้รับตังค์ครึ่งทาง เจ็ดพัน มาอีกแล้วด้วย
ดีจังเลยนะ
สุดยอดไปเลยแน่นนะได้รับตังค์มาซื้อโดนัทใหม่แล้วก็กระโดดเล่นกับเพื่อนพร้อมกันได้อย่างเยอะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย